ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว โอ้โหนะ เมื่อย นะ วันนี้เขาก็มาอยู่กับเทพสูตรนะท่านผู้ชมนะสูตร เทพสายฟ้าอันนี้ท่านผู้ชมนะบ่บอกอะไรยังครับพี่น้องบ่ตัดคนแต่คิดยังเราไป มาดูกันว่าวันนี้เราจะรอจะลวงหรืออะไรยังไงไม่ใช่มันก็ลวงได้โยไปกันเลยครับ ไม่ต้องบอกอะไรยังครับพี่น้อง โอ้โหตัวคูณมาเพียบแต่ไม่จ่ายโอ้ย เกมนี้ที่จะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเกลือเหมือนเดิมนะใช่ไหม <laughs> โอ้บอแมน ค่อนข้างที่จะแตกดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมเวลาที่เขาเข้าตัวคูณหนักๆนะ แต่มันจะเป็นประเด็นตรงที่เวลามีตัวคูณแล้วมันก็จะไม่จ่ายนะเวลาจ่ายมันก็จะไม่มีตัวคูณนะโอ้ยประเด็นหลักๆเลยพี่น้องเลย นี่ครับแบบนี้แหละ นี่แหละครับแบบนี้แหละ เห็นป่ะนี่เวลาจ่ายมันก็มีตัวคูณเห็นป่ะครับบ่ถือแต่ซื้อเลขตรงวันนี้ <laughs> โอ้โดนแดกเยอะท่านผู้ชมเลขก็แดกอันนี้ก็ยังมาแดกอีกเหรอ บ่ไหวบ่ไหวแบบนี้ มาก็ หลังทำงานเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมทำงานกลับมาเนี่ยเราก็มา ลองเข้ามาเล่นกันดูท่านผู้ชม ไม่มีอย่างไรยายห่างพี่น้อง มักก็กดไลค์กด Subscribe บ่มักก็กดกัน <laughs> มักก็กดบ่มักก็ต้องกดนะ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ เขาก็พร้อมแล้วเมื่อกี้ไปกินน้ำมานิดนึงนะผู้ชม <coughs> เนี่ย มาเมื่อกี้บ่มีประโยชน์เลยครับซื้อก็ยังขาดทุนอีกคือเก่าโอ้ยว่าจะมันเหลือเสือเลย โอ้ยซื้อได้ขาดทุนนะพี่น้องเบิ่งเอาไว้นะครับผมนะ <laughs> หมดแห้งโซ่ใช่หมดแห้งโซ่ โอ้ย เกมนี้ที่สำหรับผมเนี่ยค่อนข้างจะเกลือจริงๆนะผู้ชม แม่ไม่ทำตามนะเวลาใครที่ มีปัญหาทางการเงิน อยู่ซื่อๆไม่มีอะไรช่วงก็ต้องทำงานนะ แต่ว่าถ้าเรามีอะไรเล็กน้อยอย่างนี้ก็อยากจะผ่อนคลายก็ลองกดลิงก์ใต้คลิปนะครับ เอาดิล่ะมีแต่หุ้นนี่ต้องซี่มีแต่หุ้นก็ต้องจ่ายแต่เนาะ ใช่ไหม เข้าไป เหนียวมาเลย ปั๊บ นี่ไงโป้งออกไปเอ้ยตัวคูณมา เอ้ยอย่างได้ใช้ท่านผู้ชมถ้าได้ติดตามผมก็จะรู้นะเกมนี้มันจะมีรายจ่ายอะไรยังไงจ่ายแบบไหนก็ตัวคูณแบบไหนก็ ดูคลิปก่อนได้เลยนะท่านผู้ชม นี่ฮะ แต่ผมจะอธิบายนิดนึงก็ได้นะครับผมสำหรับตัวคูณที่ลงไปบวกที่ด้านล่างนะ ถ้ามันจ่าย แล้วมีตัวคูณนะท่านผู้ชมจ่ายแล้วมีตัวคูณนะ นี่ปึ๊บแบบนี้มันจะสามารถดึงไอ้ตัวคูณข้างล่างขึ้นมาใช้ได้ แต่ถ้าจ่ายไม่มีตัวคูณหรือว่ามีตัวคูณแล้วไม่จ่ายมันไม่สามารถขึ้นมาใช้ให้ได้นะท่านผู้ชมนี่เห็นไหม แต่ยังสี่ท่านผู้ชมว้า คูณ26เข้าไปแล้วท่านผู้ชมโอ้ย อีก2หมุนนะ หมุนสุดท้ายแล้วโป้งเข้าไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็เหมือนเดิมครับไอหาขาดทุนอีกเช่นเคย <laughs> โบอะไรฮะครับพี่น้อง นะก็ ไป นี่ฮะ ในท้องคาถาจะแล้วนะโมนะโม เพียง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 บ่รู้จะเอียงละเพียงเพียงอย่างเดียวขอให้เขาอะตอนเนี้ย จังสั้นจังสั้น จังสั้นตัวคูณ สวยโอ้ยคูณ4นี่ ผมอยากลองได้คูณ100ดูสักครั้งเลยพี่ชม ไม่ถึงคูณ100นะ สูงสุดผมเคยได้ถึงคูณที่50นะพี่ชมมีคูณ50มานะ แต่มันบวกเพิ่มไปถึงคูณ80กว่านะ กว่าเลยนะ80กว่านะ กว่าของมันนี่ไม่รู้เท่าไหร่จะไม่ได้คือ80ขึ้นแล้วตอนนั้นโอ้โห เอาเรื่องไง แต่ว่าอยากได้คูณ100ดูสักครั้งดูท่านผู้ชมนะ ใครก็หวังไว้งั้นแหละแต่ มันก็เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม หวังอะไรมากไม่ได้ <laughs> โอ้ยใจไม่เอียง เห็นไหมท่านผู้ชมนี่ครับตัวคูณมารัวๆแต่ไม่จ่ายเป็นไงครับเป็นไงครับนี่ไง นี่ไงโอ้โหโคตรเอาอะท่านผู้ชมโคตรเอา โอ้โหครั้งสุดท้ายอะปาบควาย ดีนะครั้งสุดท้ายมันยังจ่ายเนี่ย โป้งเข้าไปสวย แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ดีท่านผู้ชมโอ้ยขอจะไปสันหนาที่ยังจะมาบอกละ <laughs> โอ้ มันก็เป็นตาทอยเดียวซื้อไม่ได้ก็ขาดทุนไหม เนี่ยท่านผู้ชมสำหรับที่มันจะเกลือมันก็เกลือมากเลยนะเกมเนี่ย นี่มันไม่เกลือนะ แต่ถ้ามันจ่ายก็แบบ โอ้โห ปูดปาดสมาร์ทโฟนเลยท่านผู้ชม ปางเข้าไป เห็นไหมมีตัวคูณมาไม่จ่ายก็ไร้ประโยชน์นะ จ่ายไปไม่มีตัวคูณก็ไร้ประโยชน์อีกเช่นกันนะ เป็นเกมที่ต้องการตัวคูณในการจ่ายมากเลยนะท่านผู้ชมเกมนี้นี่ เห็นไหมถ้ามีตัวคูณมาก็จะประมาณนี้ฮะ โป่งเข้าไป แต่ก็ยังตัวคูณน้อยอยู่เมื่อกี้โอ้ย ให้ตัวคูณสอกันตลอด ตัวคูณว่าไง อุ้ยนี่ไงตัวแพง10 บาทโอ้ตัวคูณไปใส่ตัวคูณไปใส่ตัวคูณว่าไง ตัวคูณโอ้เนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย ใจผมมีตัวคูณกับไหลคากันนะผม <laughs> ว่าถ้ามันไหลคาผมก็ไหลคากัน เอียงวะ <laughs> ไปต่อกันเลยฮะท่านผู้ชมไม่ต้องไปสนใจฮะลืมมันไป <laughs> เป็นมุกที่แป๊กนิดนึงนะมุกแป๊ก โอ้ยท่านผู้ชมมันก็เงียบเหงาเกิน โอ้โห ดู ไม่ยังไม่พอซื้อเลยนะเนี่ยอีกไม้หนึ่งเนี่ยโอ้ยตายเลยพี่น้องจะได้ซื้อมาน้อยไม้หนึ่งเนี่ย โอ้ย โอ้โห ได้ซื้ออยู่ ซื้ออย่างเดียวครับพี่น้องโป้งไป เจอ ปาบ นี่มาไขเครียดนิดหน่อยนะพี่ชม จะมีปาฏิหาริย์มาเนาะนอนนี่ไม่สุดท้ายแล้วกู ไม่อย่างนี้ซื้อมาต่อไปไม่ได้แต่แล้วพี่ชมไหม <laughs> เออนึกว่าสิได้อยู่นึกว่าสิได้อยู่มาสิ นึกว่าสิได้อยู่ มา มาแล้วก็ เข้ากันเลยทีเดียวเชียวแหละ เอ้ย ว่าจังไดว่าจังได ว่าจังไดบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยท่านผู้ชมโอ้ยตายเห็นบ่ มีตัวคูณมานี่พอไม่มีตัวคูณแล้วเสือกจ่ายโอ้ย คุณเหลือจะเสือแล้วฮะท่านผู้ชม ตัวคูณกับบ่มีบ่นี่ ไปใส่ได้ไหมเอาคูณหาก็เอา เอา ตาบเข้าไป เอา โป้งเข้าไป จะใส่ได้ไหม7 คูณ 9ฮะโป้งเข้าไป สวยฮะ นี่ก็เป็นคูณ 10ไปแล้วเลยแล้วเดี๋ยวนี้เชียวแหละ โอ้ย โป้งเข้าไป โป้งเข้าไป จังไดล่ะ เอิบ เอิบเข้าไปอุ๊บเข้าไปนั่นละสวยๆฮะกับหนึ่งไม้ ได้ไม้หนึ่งนะท่านผู้ชม เสียจังไหนขาดทุนสมัยครับนี่ครับเป็นไงขาดทุนทุกไม้โอ้ยเหลือจะเสือนะ เนี่ยพอมันจะเกลือมันก็เกลืออย่างเงี้ยท่านผู้ชมแต่เราก็ยังเป็นเลือดนักสู้นะ <laughs> ก็ยังสู้อยู่ดีไง ดูที่ไม้นี้จะมีปาฏิหาริย์ยังเกิดขึ้นวะพี่น้อง ไม่ได้ซื้อแต่ไปยี่นี่ไปเรื่อยๆซื้อ โอ้ย ใกล้จะเหมือนแห้งสู่ท่านผู้ชม <laughs> เกลือเกินนะท่านผู้ชมโอ้โหคุณเหลือจะเชื่อเลยฮะ เอฟ เอฟว่าจังได เอฟว่าจังได เอฟว่าจังไดเป็นจังไดเลยพี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย เกลือทั้งยวงฮะ โอ้ยยังมายังมา สั้น นี่คูณสี่ฮะ โป้งเข้าไปโอ้ย นี่รอบสุดท้ายครับผมโป้งเข้าไปเรียบร้อยฮะ ซื้อยังไงให้ขาดทุนดูไว้ฮะท่านผู้ชมนะ ไปเบ็ดซีแหละ เผื่อมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เพิ่ม แตกดีเลย เอ๊บ เอ๊บท่านผู้ชมฮะลุ้นปาฏิหาริย์ไปด้วยกัน เบ็ดซีมาแล้วโอ้ยโป้งมาหมดแผงจังวะนี่ เอ๊บโอ้ย เอ๊บ เปิ้งไป โอ้ยบอลหลอดที่ก่อนผู้ชมเอ้ยก็ไว้มาแก้แค้นกันทีหลังก็แล้วกันนะอ่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ